สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมพาท่านมาทัวร์วัด อีกที่หนึ่ง ซึ่ง เป็น วัดที่ เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามเวียดนามเสร็จสิ้นใหม่ๆ ที่เราเรียกว่าเวียดนามแตก กัมพูชาลาวแตก มีผู้อพยพ มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาจำนวนมาก วัดนี้เป็นวัดที่เกิดขึ้น ในช่วงหลังจาก เสร็จสิ้นสงครามเวียดนาม และก็มีการรวมตัวกันสร้างวัด จะเรียกว่าเป็นวัดของ ผู้อพยพในช่วงแรกๆก็ก็ได้นะครับ ซึ่งมีรายละเอียด ของการสร้างวัดซึ่งขณะนี้ ก็ วัด ก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับ แต่ก็ได้ทราบข่าวว่าช่วงแรกๆก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกัน มีพระมหาสมศักดิ์ เป็นพระไทยนะครับ ที่เป็นเจ้าอาวาส ชื่อวัด ชื่อตรงๆเลยครับวัดกรีนสโบโร ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะตั้งชื่อ เป็นชื่อแบบไทยๆนะครับแต่ที่นี่ มีคำไทยคำเดียวคือวัด ซึ่งฝรั่งก็ออกเสียงได้เราใช้คำว่ากรีนสโบโร แต่ภาษาอังกฤษก็เป็นที่รู้กันว่า Buddhist Center ศูนย์กลางของศาสนาพุทธนะครับ บริเวณอยู่รอบๆนี้ อยู่ติดถนนเลยครับ มีบ้านฝรั่ง อย่างที่ท่านเห็นนะครับอยู่ในรัฐ นอร์ทแคโรไลนา ผมจะพาท่านเข้าไปในวัด เพื่อที่จะ ได้ มารู้กันว่า ภารกิจของพระธรรมทูตทำอะไร แล้วในช่วง เสร็จสิ้นสงครามหรือช่วง ปลายช่วงสงคราม เสร็จสิ้นสงครามเย็นเนี่ย อาจารย์ต้องได้รับผลอะไรบ้างอย่างไรในการสร้างวัดนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากที่อื่น เพราะที่นี่คนไทยไม่มากครับ มี คนเขมร มีคนลาว เยอะกว่าคนไทยนะครับเป็นลาวเขมรอพยพ จะเห็นว่าบริเวณรอบๆวัด ก็มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะครับ มี ศาลา วัด ที่เป็นสัญลักษณ์พอจะเห็นได้ชัดเจนว่า เป็นวัดนะครับนอกนั้น บ้านก็ไม่ได้ เป็นบ้านฝรั่งหมดไม่มีโบสถ์ที่จะ สร้างด้วยมีช่อฟ้าบรรยากาไม่มีครับเป็นบ้านฝรั่ง แต่ที่สำคัญคือมี ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยกองฟืนอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้มีโอกาสสนทนากับท่านเจ้าอาวาสนะครับ เพื่อจะได้รู้ความเป็นมาของการเผยแพร่ศาสนา พุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกาครับโอ้วันนี้ก็มีคนมาทำบุญโซสได โซสได เป็นเป็นคนเขมรนะครับ ขแมรที่มามาทำบุญที่วัด
ทำบุญ
มาทำบุญ
บุญศพ
อาจารย์ช่วยสนทนา
การช่วย
เป็นภาษาขแมรหน่อยครับ จะได้ได้บรรยากาศ อาจารย์อาจารย์ก็พูดได้ใช่ไหมครับ พูดได้นิดหน่อยอ๋อครับนี่ก็เข้ามาพอดี เขาจะมาทำ
ทำอะไรเนี่ยจัด
เออเอาอาจารย์เนอะ
Yes, sir. Decorate all the flower, all the
อ๋อ
around the table.
You can speak Khmer.
แม่
เออ yeah for <laughs> speak ไหม
Okay, speak ខ្មែរ បាទ មកធ្វើបុណ្យសពសម្រាប់ម្ដាយខ្ញុំហើយខ្ញុំមិននឹងធ្វើបូដាក់បូឲ្យគាត់សម្រាប់គាត់ស្លាប់ពីព្រឹកមិញម៉ោងដប់
Khmer อืม
សែសិបប្រាំនាទីបាទនេះខ្ញុំមករៀបចំធ្វើបុណ្យខ្មោចសពគាត់បួនថ្ងៃទាំងអស់ចាប់ពីថ្ងៃស្អែករហូតដល់ថ្ងៃអាទិត្យគឺបួនថ្ងៃបាទគឺថាអរគុណណាស់ដែលបានជួបដុកទ័រគាត់មកឲ្យសភាប៉ុន្តែលោកតាលោកជួយចាត់ចែងលោកតាមហាណូយបាទលោកជួយចាត់ចែងធ្វើឲ្យបាទអរគុណច្រើនហើយនេះមិនទាន់ចាត់ជារូបរាងឡើយទេប៉ុន្តែស្អែកហ្នឹងល្ងាចប្រហែលជាកើត
Thank you.
បាទអរគុណ
ครับก็นี่เสียงในฟิล์มนะฮะรูปธรรมของจริงที่ญาติโยมที่นี่ ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องเขมร แต่ว่าสำหรับที่นี่เขาก็บอกว่าเขาจะเรียกกันขแมรภาษาเขมรเป็นภาษาที่เป็นคำที่คนไทยใช้เรียก ซึ่งคนเขมรอาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ก็คล้ายๆเราเรียกคนจีนว่าเจ๊กนะครับแบบเดียวกัน ในภาษาบ้านเราคำพูดที่มันมีลักษณะจิกศีรษะ <laughs> ก็เราก็เลยเรียกที่ขแมรนะครับ ลักษณะบรรยากาศรอบๆวัดก็มีลักษณะบอกสีสันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาท่านเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็ได้ไถ่ถามเรื่องราวความเป็นมานะครับ